ในอดีตบ้านตากลางเคยมีชื่อเสียงในฐานะแหล่งจัดหาช้างเพื่อการทำสงคราม จนมาถึงการใช้ช้างเพื่อชักลากไม้ โดยในสมัยนั้น หมอช้างชาวกวยที่มีความสามารถในโพนช้างมากมายหลายกลุ่ม ทุกกลุ่มต่างก็ออกโพนช้างกันปีละหลายหน ในพื้นที่ทั้งใกล้และไกล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการจับช้างป่าของชาวกวยบ้านตากลางนี้เรียกว่าการแทรกโพนช้าง คือเป็นการคล้องช้างป่าโดยขี่ช้างต่อไล่คล้องขาช้างป่าด้วยเชือกบาด ทุกๆปีบรรดาหมอช้างจะยกขบวนออกไปคล้องช้างป่ากันหลายคณะ โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม ยกเว้นช่วงฤดูแล้ง การคล้องช้างแต่ละครั้งจะใช้เวลานาน 2-3 เดือน หรือมากกว่าไม่แน่นอนแล้วแต่ว่าจะได้ช้างพอแล้วหรือไม่ เส้นทางการคล้องช้างของชาวตากลางจะอยู่ไม่ไกลนัก หลังจากการสูญเสียพื้นที่ป่าจำนวนมหาศาล ทำให้ปริมาณช้างป่าลดลง เส้นทางของขบวนคล้องช้างจึงมุ่งลงทางใต้และทางตะวันออก โดยใช้เส้นทางผ่านช่องเขาพนมดงรัก ผ่านไปในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เข้าสู่ป่าในเขตประเทศกัมพูชา แล้วลัดเลาะติดตามหาโขลงช้างป่าไปในทางตะวันออกเรื่อยไปจนถึงแขวงจำปาสัก การโพนช้างเป็นวิธีคล้องช้างที่ชาวกวยสืบทอดมาแต่โบราณ ผู้ที่จะร่วมคณะหมอช้างออกคล้องช้างป่าได้นั้น จะต้องได้รับการปะชิเป็นหมอช้างเสียก่อน การได้ประชิเป็นหมอและมีโอกาสติดตามคณะหมอช้างออกไปคล้องช้างป่า หรือถ้าไม่ได้ประชิเป็นหมอ หากได้ติดตามไปในฐานะมะ เด็กท้ายช้างของหมอช้าง ก็ถือว่าไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นคนเลี้ยงช้างของชาวกวย แต่ปัจจุบันสภาวะบ้านเมืองระหว่างประเทศและปัญหาหลายด้าน ที่ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถไปคล้องช้างเช่นแต่ก่อนนี้ได้ แต่ก็ยังคงมีการเลี้ยงช้างและฝึกช้างตามปกติ สำหรับชาวกวย ช้างเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวที่มีความผูกพันซึ่งกันและกัน มากกว่าการเป็นแค่เจ้านายกับสัตว์เลี้ยง ชาวกวยจะเลี้ยงและฝึกช้างไว้เป็นเพื่อนนอน ร่วมชายคาเดียวกันกับตน และคอยช่วยทำงานต่างๆ การฝึกช้างนั้นก็คล้ายกับการฝึกสอนสัตว์ทั่วไป ช้างที่อายุยังน้อยจะสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วกว่าช้างที่มีอายุมาก เริ่มแรกของการฝึกนั้น ผู้ฝึกจะคอยเป็นพี่เลี้ยง เพื่อให้ช้างคุ้นเคยกับการเลี้ยงดูจากคนเสียก่อน ทุกวันครูฝึกจะนำช้างไปหากิน ซึ่งพี่เลี้ยงจะต้องหาวิธีสร้างความไว้วางใจให้กับช้าง เช่นเกี่ยวหญ้าอ่อน ยื่นส่งให้ช้างกิน หรือพูดจาปลอบโยนด้วยความเมตตา เพื่อแสดงความเป็นมิตร และเมื่อเห็นว่าช้างยอมรับแล้ว เวลาเดินเข้าหามีทีท่าผ่อนคลาย โบกหูแกว่งหางตามปกติ อาหารก็ยอมกินแต่โดยดี ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าคอกฝึก การเข้าคอกฝึกนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ช้างคุ้นกับการสัมผัสจากมนุษย์ เช่นการลูบจับหรือการขี่คอ ฝึกให้คุ้นกับการถูกผูกล่ามขาและคุ้นกับคำสั่ง การสื่อสารกับช้างเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อควานจะได้รู้จักนิสัยและอารมณ์ของช้าง ขณะเดียวกัน ช้างก็จะได้รู้ความต้องการของควาน และสังเกตกิริยาของช้างในสภาวะปกติ และไม่ปกติ ทำให้ควานรู้สภาวะของอารมณ์และสภาพร่างกาย ตลอดจนนิสัยประจำตัวของช้างแต่ละเชือกได้ อย่างเช่น ช้างที่ใช้งวงยื่นหาคนแสดงว่าหิว ช้างที่แกว่งหางโบกหูเสมอๆแสดงว่ามีอารมณ์ผ่อนคลาย ช้างชูงวงและย่อขาหน้าข้างใดข้างหนึ่ง แสดงว่าสวัสดีหรือขออาหาร นอกจากอาการของช้างที่แสดงออกต่างๆแล้ว ยังมีภาษาที่ควานใช้สื่อสารเพื่อให้ช้างเข้าใจ เช่น ดูน เมื่อต้องการให้ช้างถอนหลัง ห่าว พูดเมื่อต้องการให้ช้างหยุด โตรม เมื่อต้องการให้ช้างนอน แมบ เมื่อต้องการให้ช้างหมอบลงกับพื้น
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับสวยสวัสดีครับ
เสียงด้วย
ครับสวัสดีครับสวยเลยสวัสดีครับเลย สวัสดีครับ ครับสวย
เป็นควานช้างมากี่ปี
10 ปีครับ
อืม แล้วพี่ เรียนรู้วิธีการฝึกช้างเนี่ยมาจากใครอะ
ก็คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนครับ เราต้องเรียนรู้กับคนเฒ่า เพราะว่าคนเฒ่าแต่ก่อนเขาไปไอ้คลองช้างครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็ต้องสอนเราว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
มีวิธีการฝึกยังไงบ้างเขาถึงจะไว้ใจเรา
มันต้องคลุกคลีกับมันครับ ก็ต้องให้อาหารมันกิน เราไม่ต้องไป อันนี้มันมากครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เราก็เข้าหามันปกติ
ค่ะ
เข้าถึงตัวมัน มันจะได้เชื่อใจเราเราให้ของกินอย่างนี้ครับ
แม้สภาพสังคมปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและยุคสมัย แต่สำหรับชาวกวยบ้านตากลาง เราสามารถสัมผัสความแตกต่างได้ด้วยสายตาว่ามีความแตกต่างจากกระแสยุคสมัยปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะสังคมของชาวกวยที่ยังคงอยู่กันอย่างพอเพียง พึ่งพาอาศัย รักและสามัคคีกันทั้งหมู่บ้าน สังคมไทยก็เคยมีลักษณะเช่นเดียวกับชาวกวย แต่ด้วยกระแสสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้สังคมคนไทยกลายเป็นสังคมที่ต่างคนต่างอยู่ สังคมของการแข่งขันแย่งชิงอำนาจ แต่สิ่งที่ทำให้สังคมของชาวกวยยังคงเหมือนเดิม ก็คือการถ่ายทอดประสบการณ์ของผู้ใหญ่ หรือชาวกวยรุ่นก่อนๆที่คอยสอนให้ชาวกวยรุ่นหลังปฏิบัติตามเพื่อการดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข นอกจากนี้ ชาวกวยบ้านตากลาง ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวิถีเฉพาะของชุมชน นั่นก็คือความเชื่อและการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ที่ยังคงมีให้เห็นอยู่ในทุกวันนี้ แม้กระแสสังคมจะเป็นอย่างไร ชาวกวยก็ยังคงปฏิบัติตามความเชื่อของพวกเขาเสมอ ยังคงยึดถือและปฏิบัติสืบทอดกันตลอดมา การที่เราได้รู้เรื่องราวของชาวกวย ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างของสังคมของเขา ที่ไม่ว่าสังคมโลกจะเปลี่ยนไปยังไง พื้นฐานวิถีทางสังคมที่สอนให้มีความรัก ความสามัคคี การเป็นอยู่อย่างพอมีพอกินของพวกเขา ก็ยังคงหนักแน่น แข็งแรง ไม่โน้มเอียงตามกระแส และไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ยังคงรักษาความเป็นชาวกวยไว้ได้อย่างสมบูรณ์
ณปัจจุบันนี้ก็โลกก็ยังเปลี่ยนแปลงจีดัลแต่กวยชาวกวย ยังรักและผูกพันสามัคคีโนเหมือน ทุกๆวันสเนกออยากอ่อนก่อนเจ้าให้ จงรักจงมักและวัฒนธรรมของชาวกวยในตาจี นายอ่อนวัฒนธรรมของชาวกวยให้ในมัน สูญหายไปอ่อนในกลัวนังให้ตลอดไป